สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ วันนี้มันเป็นวัน1พฤศจิกแล้วน้องๆก็คือเดือนพฤศจิกนะโอเคใครที่ยังไม่รู้ว่าของพี่มันจะมีคอร์สจำลองสอบฟรีนะของความถนัดแพทย์นะครับก็ทักไลน์ใต้คลิปทักไปรับฟรีได้นะจำลองสอบนะครับพี่จะมีอยู่2ชุดนะถ้าเป็นของชาวชุด1เนี่ยมันจะมีเฉลยอยู่ใน YouTube แล้วประมาณนะครับส่วนชุด2เนี่ยใครยังไม่ได้ก็ทักมารับได้ชุด2จะยากกว่านะพี่จะมีความเป็นแนว BMAT เข้าไปด้วยนะครับ ประเด็นในวันนี้เนี่ยมีน้องถามพี่นะเช่นน้องๆเขาก็จะถามคำถามของเขาไปใช่ไหม ประมาณนี้นะครับอ่ะฮะมัน เหมือนกับเดจาวูนะน้องถามไปแล้วเนี่ย ต้องอ่าน BMAT ไหมคะนะครับคำถามคือน้องๆหลายคนที่เป็นน้องเด็กรุ่น 68 แล้ว 69 เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจนะครับมันมี BMAT คืออะไรจริงๆ BMAT เนี่ยมันจะเป็นปีที่ดราม่านิดนึงในปี 67 ครับที่เขาเอาข้อสอบ BMAT เนี่ยมาออกนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ขอเทียบแบบไทม์ไลน์นะสมมติว่า ความแบบแพทย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็คือ65 66เส้นตรงเลยนะแล้วมันเป็น peak 67เนี่ยน้องๆปี67เนี่ยมันมี BMAT ครับ เขา copy BMAT มาออกนะครับประมาณนั้นแล้วก็ปี68ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คือกลับมาแนวเดิมแล้วนั่นหมายความว่ามันมีตอตรงนี้นี่อันหนึ่งก็คือมันเคยออกจริงมาแล้วนะครับคำถามเลยก็คือเราควรจะต้องจัดการตรงนี้ไหมเพราะว่าปี67แนว BMAT เนี่ยมันเป็นแนวที่แตกต่างจากไอตัวก่อนๆค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับระดับเดียวกันนะคำถามคือแล้วเราจะเอาเวลาทุ่มไหมนะครับคำตอบก็คือควรเก็บเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเรามีเวลานะประมาณนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าน้องเตรียมไว้แล้วมันเผลอได้คะแนนง่ายๆอย่างเงี้ยมันเสียดายมากถ้าเราแบบไม่ได้เตรียมไปเลยนะครับBMAT เนี่ยพี่ว่าเขาคงไม่ออกจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะใช้หลักการหรือว่าแนวคิดที่เป็นเคยออกข้อสอบ BMAT เนี่ยเอามาออกได้ เขาจะถ้าจะออกก็คือออกแนวคิดแล้วก็หลักการนะครับน้องๆแต่ว่าคงเอาทั้งดุ้นมาออกคงยากละไม่มีละคิดว่านะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องหาแนวหลักการตัวนี้ไปด้วยนะวงเล็บถ้าเรามีเวลานะครับอ่ะฮะประมาณนี้แต่ว่าให้น้องเน้นของไอ้พวกแนว basic ไว้ก่อนนะก็คือตั้งแต่ปี65 66 67ไอ้67มัน BMAT ใช่ไหม65 66แล้วก็68นะครับ64ได้อยู่63ได้อยู่62ได้อยู่อย่างเงี้ยยึดหลักตรงนี้เป็นพื้นฐานหลักนะครับประมาณนั้นโอเค BMAT มันออกไงดูผ่านๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแนวข้อสอบจริงของปี66นะครับที่น้องๆเขาจำกันออกมา โอเคพี่ทำคลิปเฉลยแล้วนะประมาณนี้ครับหาไม่อยู่ใน YouTube อ่ะถ้าน้องหาไม่เจอก็ทักมาถามพี่ได้นะครับเนี่ย โรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้อันนี้พี่ไปเร็วนะประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่เฉลยไปเรียบร้อยแล้วโอเคนะไอตัวแนว BMAT เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้น้องๆแต่ว่าเวลาสอบจริงมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะมันเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกับเอาตัวเนี้ยมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไอตัวเนี้ยพี่ทำคลิปเฉลยไว้แล้วน้องๆไปกออยู่ใน YouTube ได้เลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ว่ามันเป็นแนวไหนจริงๆมันก็คือเหมือนกับแนวชาวทั่วไปน้องๆแต่ว่ามันจะยากขึ้นกว่าชาวทั่วไปนิดนึงนะครับเนี่ยเช่นสัญลักษณ์อะไรเนี่ยโอเคนะครับก็เน้นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละโอเค มาตรงนี้เลยดีกว่า โอเคไม่ใช่ประเด็นอ่ะประเด็นคือหน้านี้โอ้โหกว่าจะเข้าเรื่องประเด็นได้โอเคครับมาอย่างแรกก่อนเลยครับอยากได้200บวกนะครับ ต้องเก็บ part ไหนบ้างประมาณนี้นะครับหัวข้อหลักๆของเราคือ BMAT นะน้องโอเคนะเดี๋ยวพี่พูดภาพรวมก่อนเพราะว่ามันก็มีน้องถามเยอะเหมือนกัน เราอยากจะได้200บวกเนี่ยเราควรเก็บ part ไหนบ้างคำตอบเลยก็คือ part 3น้องๆเชื่อมโยง แล้วก็ปี68เชื่อมโยงมันยากด้วยใช่ไหมประมาณนั้นนะครับที่จริงมันไม่ได้ยากน้องๆแต่ว่าประเด็นน่ะในการตีความมันค่อนข้างเยอะนะครับ เราใช้ยึดหลักก็คือถ้าไม่มั่นใจก็ไม่โยงนะโอเคคำถามต่อมาก็คือถ้าเราอยากได้200บวกเนี่ยมันมีสูตรที่พี่เคยบอกไปนะครับก็คือ50 60 100น้องๆอันนี้รวมได้เท่าไหร่เนี่ย210แล้วนะ210นะครับประมาณนี้อ้าว ตกขอบปะเนี่ยอ่ะ210นะครับหรือสูตรอันนี้ก็ได้ครับ50 60แล้วก็90เผื่อไอ้ตัวนี้เราพลาดเราก็จะได้200นะ อันนี้สูตรนี้ง่ายสุดแล้วน้องๆจริงๆนะครับเราก็ถ้าได้มากกว่านี้คือกำไรนะ BMAT ควรเริ่มฝึกอย่างไร BMAT จริงๆอ่ะน้องๆก็คือถ้ามีเวลาเหลือค่อยไปดูนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ออกปี68ไม่มีนะ68ไม่มี BMAT นะครับไม่มีเลยนะครับ68เนี่ยจะเป็นแนวที่คล้ายๆกับข้อสอบยุคเก่าเลยตั้งแต่ปี61 62 63นะครับก็คือเหมือนย้อนไปเลยนะประมาณนั้นไม่แน่ปี69ออกไหมไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีแนวออกเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอ่านไปด้วยก็ได้นะครับวิธีการฝึกBMAT เนี่ยให้น้องเริ่มจากพวกเปอร์เซ็นต์ละร้อยละนะครับฝึกแบบปกติก่อน เพราะว่าออกเยอะนะแล้วก็พวกปริมาตรนะครับพื้นผิวอย่างเงี้ยพื้นผิว ที่เหลือเช่าจะคล้ายๆกับของเดิมนะครับประมาณนี้ แล้วก็หลักจริยธรรมเนี่ยหนังสือเฉลยไม่ตรงกันควรเชื่อใครดีนะครับให้น้องยึดหลักตามหลักแนวคิดแบบหมอเป็นหลักนะครับเพราะว่าความถนัดแพทย์เนี่ยยึดหลักแบบหมอคิดแบบหมอ แบบหมอดูหลักสมเหตุสมผลแบบหมอนะประมาณนั้นจริงๆอิงจากของพี่เป็นหลักอ่ะก็ได้ค่อนข้างดีนะประมาณนั้นนะครับวันสอบจริงกลัวตกใจทำไม่ทันแก้อย่างไรครับประมาณนี้ตกใจจริงก็คือฝึกเยอะๆน้องๆประมาณนั้นอันนี้พี่พูดแบบเฉลยแบบไวๆแล้วกันนะ เวลาที่เหลือควรแบ่งอย่างไรดีคะนี่คือมันพฤศจิกใช่ป่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันสอบเดือนกุมภานะครับอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยปกติแล้วน้องจะต้องแบ่งเป็น2ช่วงครับโอเคนะอย่างแรกก็คือ ให้น้องเห็นภาพรวมก่อนนะก็คือจะมีเชาวใช่ไหมครับเชาวจริยธรรมแล้วก็เชื่อมโยงนะครับ โอเคประมาณนี้ก็คือหลักเลยก็คือให้น้องฝึกโจทย์เลยครับประมาณนั้น โจทย์เยอะๆประมาณนี้ นะครับเอาแบบพอเหมาะแล้วกันให้เห็นภาพรวมก่อนแล้วก็มันจะฝึกช่วงนี้นะก็คือฝึกด้วยช่วงเดือนพฤศจิกแหละครับแล้วก็ทิ้งระยะไว้นิดนึงเพื่อที่เราจะได้อ่าน A level หรืออ่าน TGAT นะแล้วก็เป็นเน้นอีกทีในช่วง เดือนใกล้ๆกุมภาเพราะมันสอบกุมภาใช่ไหมก็ก่อนกุมภาอีก1เดือนนะก็คือโจทย์ล้วนครับน้องๆโจทย์ล้วนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าจับหลักได้เนี่ยก็คือไม่น่ามีปัญหาแล้วนะประมาณนั้นคอร์สพี่นัทมีอะไรบ้างแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยพูดแล้วกันนะประมาณนี้ โอเค เอาละมาเรามาเปรียบเทียบไอ้ตรงนี้กันดีกว่าน้องๆพี่ว่าน้องๆน่าจะอยากรู้นะสรุปก็คือ BMAT ควรอ่านไหมคำตอบก็คือถ้ามีเวลาก็อ่านนะครับประมาณนั้นพี่สรุปแล้วนะ เรามาดูวิวัฒนาการกันนะครับในอดีตเนี่ยข้อสอบชาวน้องๆแผนภูมิเนี่ยออกเยอะมากครับสมการเปอร์เซ็นต์พื้นฐานเนี่ยออกนะครับอนุกรมมิติสัมพันธ์ปี66ปี67ไม่มีครับผม ปี65มีนะ โอเคนะ68กลับมาแล้วครับ มิติสัมพันธ์อนุกรม68กลับมาแล้ว ประมาณนี้นะครับอุปมาอุปไมย อุปมาอุปไมยก็คือมีครับ68มี โอเคใช้กี่ข้อมูลอันนี้ไม่มีแล้วครับโอเคไม่มีแล้วนะ68ไม่มีแล้วอันนี้สามารถตัดทิ้งไปได้เลยแต่ถ้ามีเวลาก็ควรอ่านไปด้วยนะเผื่อมันกลับมาใหม่เนี่ยอย่างเช่นอนุกรมเนี่ยเด็กน้อยแบบ67 68เอ้ย66 67ไม่มีแล้วก็ข้ามเนี่ยแล้วปี68มันโผล่มาเงี้ยจับใจความยังคงมีครับปัญหาชาวยังคงมีอันนี้คือของชาวนะ ลักษณะเด่นๆนะครับประมาณนี้แล้วก็แนว BMAT ก็ไปดูได้นะพี่ทำเฉลยเวลานะครับจะได้รู้ระดับความยากของมันว่าเราควรมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคแนวจริยธรรมนะเทียบปัจจุบันในอดีตนะครับในอดีตเนี่ยเขาจะเป็นสถานการณ์นะอย่างเช่นพวกเด็ก 55เด็ก63เนี่ยคนยังไงนะแล้วก็64 65เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนคือหมอคนทำไงพวกหนังสือหลายเล่มที่น้องอ่านกันนะที่เป็นซื้อเป็นหนังสือครับ แนวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแนวยังเป็นเขาเรียกว่าแนวเก่าอยู่6 5 5 6 3อ่านได้ไหมอ่านได้นะครับแต่ข้อสอบปัจจุบันอาจจะไม่ได้ ถามแบบนี้โดยตรงนะครับแต่น้องอาจจะต้องประยุกต์นิดนึงนะถ้าเราใช้หนังสือแบบเก่านะก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแนวปัจจุบัน ที่ค่อนข้างจะปัจจุบันนะ64 65เนี่ยก็จะเริ่มบทความสังคมการเมืองถ้าคิดเห็นยังไงเริ่มเอาการเมืองมายุ่งนะครับแล้วก็พวกแนว66ขึ้นไปนะ66 67เนี่ยก็จะเริ่มมีใช่ลือมีควรลือเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วประมาณนั้นมันจะเป็นของแนวประเด็นโต้แย้งน้องๆมีใช่ลือมีควรลือถ้าคิดเห็นอย่างไรนะครับอันนี้พี่ก็จะใส่ในข้อสอบพี่เยอะด้วยเพราะว่าเวลาน้องเจอตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนงงอ่ะประมาณนั้นมันมีเทคนิคการทำอยู่นะครับแล้วก็แนว67แนว67ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าหนักกว่าเดิมก็คือเขาใส่พวกปรัชญาละครสงครามข่าว ประมาณนี้ แล้วก็ประเด็นใดควรพิจารณาแล้วก็มีหลักคุณธรรมเข้าไปด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นเริ่มแนวใหม่ของ67 68แล้วครับพี่68เนี่ยลักษณะในเรื่องของความถนัดแพทย์เนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมครับก็คือจะมีการเพิ่ม บทความสังคม บทความสังคมนะครับแต่พี่รู้สึกว่ามันง่ายกว่า67นะ ใช่ง่ายกว่ารุ่น67 67จะซับซ้อนมากกว่านะครับแต่ว่า68เนี่ยจะได้ทำง่ายกว่าแต่ว่ามันเพิ่มตรงนี้ครับโจทย์ยาวครับ เห็นน้องหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าปี68เนี่ยโจทย์ยาวขึ้นแต่ว่าหลักการ concept เนี่ยรู้สึกจะง่ายกว่าของปี67นะครับประมาณนั้นแล้วก็โทนลักษณะในการออกข้อสอบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ66 66หรือว่า68เดี๋ยวจะเป็นแนวพลเมืองดีเยอะน้องๆ พลเมืองดีแต่ว่าเวลาน้องตอบน้องตอบแบบหมอนะครับประมาณนั้นโอเคนะเชื่อมโยงครับ6เด็ก68เนี่ยบอกว่ามันกำกวม จริงๆมันไม่เชิงกำกวมหรอกน้องๆคือเหมือนกับว่าเราพุ่งผิดทางอ่ะน้องส่วนใหญ่ที่ได้คะแนนไม่ดีเพราะว่าเราผิดทางครับ ผิดทางนะครับปี67กับ6 66เนี่ยน้องเนี่ยที่เรียนกับพี่เนี่ย100เต็มเยอะมากนะ68มันก็มีน้องที่ได้100เต็มนะครับแล้วเขาพี่ก็ถามว่า น้องมีหลักการคิดยังไงในการ100เต็มเขาคิดหลักก็คือเหมือนหลักที่พี่สอนก็คือไม่มั่นใจไม่โยงไม่มั่นใจไม่โยงนะครับหลักนี้ก็คือ80บวกเยอะนะไอปีที่เป็นดราม่าปี68ที่เชื่อมโยงมันยากครับก็คือใช้หลักไม่มั่นใจไม่โยงก็คือ60 80เยอะเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่แบบสรุปไอ้พวกแนว BMAT ให้เนอะประมาณนั้นแบบขี้เกียจอ่านเองอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแนวความถนัดแพทย์ทั่วไปปกตินะครับ ของพี่เนี่ย จะมีคอร์สเป็นคอร์สวิดีโอนะประมาณนั้นใช้เวลาเรียนไม่นานนะครับ อันนี้คือสรุปแบบเนื้อๆเลยนะ ประมาณนั้นที่ต้องรู้นะครับ จะได้ประหยัดเวลาในการเรียนไม่ต้องไปเรียนเยอะแยะนะครับ เอาแบบเนื้อๆเลยที่มันเคยออกข้อสอบจริง แล้วก็น้องคนไหนที่อยากจะเรียนตัวต่อตัวกับพี่อ่ะก็คือมีทักมาถามเยอะเหมือนกันว่าพี่แบบมีแบบติวตัวต่อตัวไหมนะครับ ลักษณะของติวตัวตัวนะครับ ของพี่จะมีอยู่2เวอร์ชันนะก็คือเวอร์ชันแนวที่แบบสรุปแนวความถนัดแพทย์ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นจะเป็นแบบ10 ชั่วโมงนะ10 ชั่วโมงเนี่ยจะเน้นในเรื่องของเชาวน์กับจริยธรรมนะครับ ส่วนเชื่อมโยงเนี่ยพี่ก็จะไกด์ให้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีน้องหลายคนที่อยากจะเรียนแบบเชื่อมโยงแบบ100%มันก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัวนะเป็นแบบเลือกได้นะครับ ถ้าเป็นของตัวเชาวน์เนี่ยก็ใช้เวลา 6 ชั่วโมงจบนะ ประมาณนั้น อันนี้คือเน้นหลักการล้วนๆนะ หลักการแล้วก็มีโจทย์นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนใหญ่โจทย์หลักๆเนี่ยน้องต้องไปฝึกเพิ่มเองนะ ประมาณนี้ก็คือจะเน้นว่าต้องรู้อะไรฝึกยังไงเร็วยังไง หัวข้อที่พี่เน้นจะเป็นตามนี้ครับ ประมาณนั้น ส่วนจริยธรรมหัวข้อที่เน้นก็จะตามนี้เลยนะครับ อันนี้จริยธรรมใช้เวลาเรียนแค่4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นของจริยธรรมเนี่ยจะพี่คิด 2,000 ส่วนถ้าเป็นตัวนี้พี่คิด 3,000 นะ2 6 ชั่วโมงนะโอเคนะ ถ้ามาเหมารวมก็ 3,900 พอประมาณนั้นนะครับ3,900 พออันนี้คือได้ทั้งเชาวน์แล้วก็จริยธรรมนะครับ แต่ก็จะมีน้องเวอร์ชันพี่ครับ มีเชื่อมโยงไหม เชื่อมโยงจะประมาณ 6 ชั่วโมงนะเน้นในเรื่องของหลักนะครับ ก็ตัวต่อตัว คิดเหมือนกับเชาวน์แล้วกัน 3,000 นะครับ ประมาณนี้ โอเค มีรายละเอียดอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาถามได้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นคอร์สความถนัดแพทย์ที่เป็นคอร์สหลักของพี่นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สแบบ original เลยน้องๆ หมายความว่าความถนัดแพทย์ที่มันออกมาตั้งแต่ปี 50 กว่าประมาณ 55 56 57อะลักษณะเนี้ยก็คือจะอิงตามโทนนี้เลยเนี่ย จะเป็นแนว original ตัวเนี้ย ตัวนี้เนี่ยแนวของพี่จะตั้งแต่แนว 55 นะ 55 ไปจนถึงประมาณ 60 62อะน้องๆส่วนถ้าเป็นไอ้พวกแนวอัปเดตตัวนี้เนี่ยมันจะนานาแนว 63 ถึงแนวประมาณ 66 น้องๆแนว 63 66 ได้อยู่นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ย ส่วนแนว 67 ก็จะเป็นไอ้ตัว BMAT ใช่ไหมโอเคพี่ครับเรา 68 ครับ 68 แนวมันจะย้อนกลับมาคล้ายๆกับตรงนี้น้องๆ ประมาณ 6 61 62 63มันข้ามเกี่ยวกันประมาณนั้น 68เนี่ยย้อนกลับมาเป็นแนวเก่าประมาณนะครับ มีที่มัน peak ขึ้นมาก็คือแนว 68 นะครับ โอเค จุดเด่นของคอร์สพี่ก็คือเด่นเลยก็คือมันไวน้องๆ key เลยคือมันเรียนได้เร็วเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัดโจทย์เยอะนะครับ ประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวดีเยอะนะ คะแนนค่อนข้างเยอะได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะอาจจะเป็นรีวิวของน้องเก่าๆนะครับ ถ้าต้องการรีวิวแบบเด็กล่าสุดเนี่ยก็ทักมาขอได้นะพี่ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะ ประมาณนี้ โอเคนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแนวข้อสอบเนี่ยก็จะมาจากน้องๆที่เขาไปสอบมานะก็จำออกมาเนี่ยอย่างเช่น รีวิวข้อสอบกสพทที่จำได้อะเชาให้โจทย์มาเลขออกเปอร์เซ็นต์ร้อยละอยู่นะพวกกราฟปีนี้ออกการเมืองเยอะมากค่ะอะไรเงี้ยนะครับข่าวที่ล้อเล่นกับครูผิวแทนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวที่เขาน้องๆเขาจะช่วยกันจำกันออกมานะครับ อย่างรีวิวของวันนี้นะครับ หนูเรียน1-2 วันก่อนสอบอย่างน้อยก็ช่วยหนูนะครับได้ trick ต่างๆอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็ออกมาประมาณนี้แล้วพี่เอาตัวเนี้ยไปอิงเป็นแนวข้อสอบนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแนว67นะโอเคแนว68พี่ก็มีนะครับแนว68เนี่ยมันมีน้องจำออกมาได้ตั้ง เชาเนี่ยน้องจำออกมาได้เยอะเหมือนกันนะประมาณ10กว่าข้อมั้งเชามันมี45ใช่ไหมจำออกมาก็ประมาณสักเกือบ17 18ข้อเนี่ยประมาณนั้นซึ่งแนวพี่ดูแล้ว <laughs> มันเป็นแนวของเก่าดีกว่าประมาณนั้นอยู่ที่ว่าวัดกันที่ทำความเร็วนะส่วนจริยธรรมน่ะที่น้องเขาจำออกมาได้มีประมาณสัก37นะครับประมาณนี้พี่ก็ดูแล้วแนวก็คล้ายๆเดิม ไม่ได้ต่างกันเดิมแม่โอเคอ่ะพวกนี้ก็คือน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็น้องคนไหนที่แบบว่า สนใจหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะแล้วก็ความหลากหลายที่เป็นตัวฟรีนะครับก็เรียนได้ทุกวันเสาร์นะ ประมาณนั้นเสาร์อาทิตย์นะครับประมาณนี้ลงได้เรื่อยๆแล้วก็คนไหนที่อยากจะจำลองสอบฟรี จำลองสอบนะครับเพื่อที่ได้เช็คว่าฉันจะไปต้องลงคอร์สไอตัว BMAT ของพี่ไหมนะครับก็ลองกันไปทำได้ถ้าเราทำได้ลื่นไหลก็ไม่จำเป็นต้องลงครับประมาณนั้นน้องคนไหนที่สนใจคอร์สหลักคอร์สหลักจริงๆของพี่มันสามารถแยกได้ด้วยนะน้องๆ ไอตัว คอร์สหลักของอันเนี้ยเนี่ยใช่ป่ะเวลาน้องได้มาน้องจะได้เป็น PDF 3 เล่มสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถแยกได้นะมันไม่จำเป็นต้องแบบเหมาหมดนะครับก็อย่างเช่น rate ราคาพี่รู้สึกพี่เคยทำไว้เนี่ยเช่นเอาเฉพาะเชาก็ได้หรือว่าเอาเฉพาะจริยธรรมก็ได้นะครับมันจะมี rate ราคาอยู่เดี๋ยวค่อยทักมาถามรายละเอียดได้แล้วกันอ่ะวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะต้องทำไอ้เรื่องของไอ้ตัว วางแผนในเรื่องของการทำข้อสอบแหละประมาณนั้นเพราะว่ามีน้องถามพี่เหมือนกันว่าพี่ครับฝึกโจทย์ฝึกไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับในเวลาที่เหลืออยู่2 เดือนนะครับก่อนที่จะสิ้นปีนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจตัวคอร์สแนว BMAT ที่พี่สรุปแนว BMAT ที่เคยออกจริงในปี 67 มาแล้วนะน้องก็จะได้เป็น PDF ตัวนี้นะครับคล้ายประมาณนี้โอเคนะแล้วก็จะมีเอกสารไอ้ตัวที่เป็นตัวเรียนฟรีนะอันนี้เป็นแนวข้อสอบที่เขาออกจริงๆนะพี่ก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับก็ไปดูเฉลยใน YouTube นะโอเคไอ้ตัวที่เป็นคอร์สที่น้องลงเนี่ยจะเป็นอันนี้ครับพี่สรุปเนื้อหามาให้แล้วว่าแนว BMAT ที่ออกจริงมันเป็นยังไงบ้างครับเผื่อน้องๆแบบจะได้แบบประหยัดเวลาในการอ่านไม่ต้องแบบไปหาข้อมูลเองเนอะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากแนวข้อสอบความถนัดแพทย์ก่อนหน้านั้นค่อนข้างเยอะนะครับโอเคแนวที่1เนี่ยก็จะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์ร้อยละแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างยากจุดเด่นเลยก็คือแนวของผสมน้องๆมันจะยากขึ้นเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแนวข้อมูล overload อันนี้จะเป็นตารางอีกแบบหนึ่งเลยครับก็คือข้อมูลมันจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาถามตรงๆแต่ข้อมูลมันเยอะนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการคิดเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็พวกอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะครับอย่างเช่นพวกแนวนับวันแล้วก็คำนวณเวลาเนี่ยอันนี้คือจะเป็นแนวแปลกใหม่นะครับถ้าเป็นข้อสอบความถนัดแพทย์ในอันยุคเก่าๆเนี่ย มันจะไม่ซับซ้อนมีเวลาไหมมีแต่ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนี้นะครับอ่ะพี่ขอยกตัวอย่างเอาแบบง่ายๆเช่นสมมติว่าเราอยู่ปัจจุบันเราอยู่เมืองไทยแล้วเราไปประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเวลาต่างกันเท่าไหร่เงี้ยแล้วเขาถามว่าถ้าออกจากวันนี้เมืองไทยเวลานี้ ไปญี่ปุ่นใช้เวลาเดินทาง5ชั่วโมงกว่าๆเงี้ยกี่นาทีเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เราจะไปถึงญี่ปุ่นเวลาวันเท่าไหร่นะครับในเวลาของญี่ปุ่นหรือเวลาของไทยอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวกคำนวณโดสยานี่จะเป็นแนวใหม่ที่ออกมานะครับโอเค ปีล่าสุดคือปี68อย่างเงี้ยเนี่ย มันมีโทนที่มันคล้ายกันนะครับแต่ว่าความยากไม่ได้เท่ากับไอตัวปี67นะประมาณนี้อันนี้คือตัวอย่างลูกเล่นนะครับแล้วก็ตัวแนวข้อสอบพี่ก็จะเพิ่มพวกการคำนวณ เทคนิคในเรื่องของการคำนวณปริมาตรนะซึ่งปี68มันออกปริมาตรเยอะมากปริมาตรพื้นผิวอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็คำนวณโดสยาเดี๋ยวกระโดดข้ามไปตรงคำนวณโดสยานิดนึง อ่ะคำนวณโดสยานะครับของพี่ก็จะสอนเทคนิคในเรื่องของการคำนวณโดสยาเอาแบบของสายเภสัชสายหมอจริงๆเลยนะว่าปริมาณยาเนี่ยจริงๆมันดูยังไงนะแล้วเวลาเขาสั่งซื้อยาเป็นไงนะครับซึ่งในความถนัดแพทย์มันไม่ได้ออกยากประมาณนี้น้องๆแต่ว่าเขาจะออกเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆคำนวณเป็นแบบสัดส่วนแล้วอัตราส่วนนะอย่างเช่นเพิ่มยาเข้าไปในน้ำผสมยาเท่านี้เนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เหมือนกับใช้หลักของเทียบประหยัดยางแล้วก็เทียบในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ละร้อยละนะครับแต่ว่าพี่สอนไปเลยลักษณะแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะมีความเข้าใจในเรื่องของเครื่องหมายแล้วก็สัญลักษณ์เพื่อให้น้องเข้าใจมากขึ้นนะเช่นมิลลิกรัมต่อเม็ดอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็การกินกี่อันเนี่ยเช่นAC ก่อนอาหาร PC หลังอาหารเนี่ย นะครับแล้วก็ PRN ทันทีอะไรเงี้ยเมื่อมีอาการนะครับประมาณนั้น เมื่อมีอาการโอเคนะพวกลักษณะพวกนี้พี่ก็จะสอนแทรกไปด้วยนะครับไหนๆน้องก็จะเข้าสายแพทย์แล้วก็รู้ๆไปเลยนะประมาณนั้นแล้วก็ลักษณะของไอ้ตัวข้อสอบที่เนี่ยเขาอาจจะเจออย่างนี้ได้น้องๆเช่น20มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวันเนี่ยอันนี้เป็นแนวข้อสอบที่ความถนัดแพทย์สามารถออกได้นะครับมันก็ออกมาแล้วด้วยอ่ะน้องอาจจะงงได้ว่ามันคืออะไรนะพี่ก็จะอธิบายว่าเราจะต้องตีความหมายตรงนี้ยังไงนะอันนี้คือจะอยู่ในคอร์สตัวที่พี่เสิร์ฟตัว BMAT ให้นะครับประมาณนี้อ่ะ โอเคอ่ะโดยประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครสนใจก็ค่อยค่อยสั่งแล้วกันนะโอเคนะลองเอาตัวต้นแบบไปลองก่อนก็ได้นะครับถ้าแบบว่ารู้สึกว่าไอ้ทำข้อสอบไอ้ตัวต้นแบบไม่ค่อยได้ก็แนะนำควรจะลงนะแต่ถ้าแบบว่าน้องได้ตัวแบบว่าตัวต้นแบบลองไปทำแล้วโอเคแม่งง่ายมากเลยพี่น้องอาจจะไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเงิน โอเคนะครับประมาณนี้